เข้ากัน เสร็จแล้วปิดแก๊สเลย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เหมือนเดิมครับมาพบกับผมช่อง Tonkaizen นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเมนูเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะเป็นเมนูทั้งกับข้าวและกับแกล้มนะครับ ก็จะเป็นเมนูผัดกบนะครับ ผัดเผ็ดกบนะครับทำยังไงไปดูกันเลยครับ อันดับแรกตั้งกระทะใส่น้ำมันเหมือนเดิม คลุกคลิก ต่อมา พริกแกงที่เราตำไว้ใส่ลงไปเลย ผัดให้เหลืองหอม ต่อมานำกบที่เราสับไว้ใส่ลงไป ผัดให้เข้ากัน กบเริ่มสุกนำน้ำล้างครกนะครับใส่ลงไปเลย ต่อมาดับคาวยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ใส่ไปเลย ต่อมาผงนัว ตามชอบ ต่อมาน้ำตาลทรายตัดรส ต่อมาซีอิ๊วขาว ต่อมาน้ำมันหอย ตามชอบ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ต่อมาน้ำปลา เดี๋ยวชิมดูก่อนนะ ต่อมาใบมะกรูดกระชายซอยใส่ไปเลย ต่อมาพริกไทยอ่อน โรยลงไป ผัดให้เข้ากัน น้ำเริ่มงวดประมาณนี้นะครับคลุกคลิกคลุกคลิก หอม ปิดท้ายด้วยกะเพรา ใส่ลงไป ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วปิดแก๊สเลย ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็นเมนู ผัดเผ็ดกบนะครับก็ดูแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เผ็ดร้อนแซ่บๆถึงใจนะครับจะเป็นกับข้าวหรือเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆที่ชอบนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายกินก่อนแล้ว